สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเจอปัญหาหนึ่งเรื่องครับ คือน้ำกรด เนี่ยหยอดแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่หยอดน้ำกรดเยอะเกินไปหรือว่า เราทำเป็นน้ำขายหรือเปล่า เพราะว่าสภาพจะเป็นอย่างเงี้ย คิดว่าในส่วนตัว น่าจะเป็นที่หยอดน้ำกรดมากเกินไป เพราะคนที่หยอดน้ำกรดคือแม่นะครับ แม่จะผสมน้ำกรดเอง คือวันหนึ่ง
อืม
400 ต้น ก็จะหยอดประมาณ 1 ขวดครึ่ง คล้ายๆแบบแกไม่ได้ผสมน้ำอ่ะ ถ้าเป็นของเรา เราก็จะหยอดประมาณ 1 ขวดเนี่ย 1 ขวดของน้ำกรดทั่วไปนะ คนที่ทำสวนยางก็น่าจะรู้อยู่ มันก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ 4 วัน 4 วันในการหยอด 400 ต้นของเรา แต่แม่วันละขวดครึ่ง วันละขวดครึ่งนี่หมายความว่าไม่ได้ผสมน้ำนะ ก็ไม่รู้ อันนี้คือไม่รู้เลยว่าเป็นที่น้ำกรดมันแก่เกินหรือว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่าเพราะเราทำน้ำ อันนี้กูรูผู้รู้บอกหน่อยนะครับ แม่หยอดทีนึงก็แบบโอ้โห น้ำกรดไปอีกแล้ว วันละขวดมันก็ไม่ใช่ มันแก่ไปโอเคครับผม จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ เซ็งเลยครับ เซ็ง เซ็งในที่นี้คือ มันลอกก็ลอกยากนะทุกคน เดี๋ยวเราจะลอกให้ดู เนี่ยครับทุกคนลอกออกมาแล้วมันก็จะติดถ้วยอยู่อย่างนี้ ส่วนมากมันจะติดเยอะกว่านี้นะ แต่อันนี้คือน้อย น้อยมากแล้ว แล้วมันก็เหมือนว่าเป็น เนี่ย หนึ่งถ้วยแบบว่าครึ่งถ้วยนะ ครึ่งถ้วยที่ว่าเนี่ยเห็นไหม อันนี้ถือว่าเกือบครึ่งถ้วย ได้แค่เนี้ย อันนี้ก็ขอโทษขออภัยกันด้วยนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ